สวัสดีครับ ช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า ก็มาพบกับแฟนๆ อีกครั้งครับ ก่อนอื่นครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นแนวทางซื้อหวยรัฐบาลครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 16 ธันวาคม 2564 ครับ ตามเลขทักษาเด่นครับ ทักษาเด่นวันที่ 16 ธันวาคมก็มี 38 529 ครับ จัดเป็น 3 ตัวครับ 538 352 329 259 389 539 ครับ เดี๋ยวสิเน้นให้อีกทีครับ งวดที่แล้วไปเอาเลขอาสมฤาษีเณรมาก็บ่พลาดครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ วันนี้ใส่เลขทักษาครับ เดี๋ยวสิสรุปเลขอาสมฤาษีเณรให้เบิ่งอีกครับ ครับ เลข 2 ตัวครับ ก็ได้ 38 35 32 39 85 82 89 52 59 29 ครับ วิ่งรูด 59 ครับ ตัวเดียวให้เป็น 5 ครับ ตัวเดียวให้เป็น 5 ครับ ครับ เน้นครับ เน้น 3 ตัวครับ 352 259 389 ครับ เน้น 352 ครับ 2 ตัวครับ เน้น 35 39 89 52 59 ครับ 52 ครับ เน้น 52 53 นี่รู้สึกว่าสิเป็นเลขอั้นแล้วครับ ก็เลยเอา 52 ครับ อย่าลืมซื้อสลับกับโต๊ดแหน่เด้อครับ ซื้อสลากกินแบ่งก็ซื้อตัวกลับไว้แหน่ครับ ตัวกลับตัวโต๊ดสลับกันไว้ครับ มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ เข้ามาหลายงวดแล้วครับ หวยรัฐบาลก็ได้ของแอดครับ เบิ่งแล้วก็ขอให้ผู้ชมทุกท่าน โชคดีเฮงๆ ปังๆ เด้อครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน ขอบารมีครูบาอาจารย์จงบันดาลโชคให้ผู้ใดเข้ามาชมทุกท่านให้เฮงๆ ปังๆ สาธุ สาธุเด้อครับ สวัสดีครับ